อะไรนะ
โอเค
เปิดเค้ก
เอาอะไรนะพูดให้มันชัด
เอาไปจุดมาเติมกันสิ
อะไรนะ
โอเค
เอาเป่าเค้กอ๋อใครจะเป่าพัตเตอร์จะเป่าหรือว่าพี่แพทจะเป่า
ฮัตเต้เป่า
พัตเตอร์เป่า
มันเกิดพัตเตอร์หรือเปล่า
เย้เขาไม่ได้
อ่ะพอมีมีกี่อันละเอาใส่สองอัน
เอากี่อัน มันมันต้องเอาให้ครบกับอายุนะลูก
เอาสองอันให้เก้าขวบ จะย่างขึ้นเก้าขวบแล้ว
แปด
อืม
เนาะ
ใช่
เอาใส่ดีๆลูกนี่ใส่ตรงนี้
เก้า
เก้า
อ่ะ
เก้า
เอาละ
ขออีกหนึ่งอัน
อ่ะ เบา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 ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับลูกเขาไม่ได้เขาถือครับลูกไม่ดี
ยี่สิบ
มันจะมันจะต้องเอา
สิบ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 
เอาเอาตามอายุที่เราจะนี่ครับลูก
กินแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มา
เอาเดี๋ยวเอาเอาเอาไม่ไม่ขีดเดี๋ยวมายายทำให้ครับลูก อ่ะพี่พัตเตอร์ระวังตกนะครับ
อาลอ
พัตพัตพัตเตอร์อันนี้อะไรเนี่ย พัต
โอเค
ไม่ไม่อันนี้อะไร ไม้ไม้อะไรเนี่ย
ไฟ
ไม่มันคือไม้อะไร
อ่ะแพทมาจูดเร็ว
เฮ้ย แป๊บนึงแม่เอา
<laughs>
แพทเร็ว
เอาละครับ
แต่งดีๆก่อนเจ้า
<laughs> ครับแม่เนี้ยเลยครับ
สิบ
เอาเหรอ
ขอช่วยจะมาแค่
อาอย่า
หัวออกก่อน
กลัวเยอะ
แล้วจะโดนขายายอ่ะ
เดี๋ยวโดนยายนะครับลูก
เอาไปเก็บก่อน
นะ
เอาไปเก็บ
คุณแม่เอะคุณแม่เอะแล้วคุณแม่เอะแล้วพูดให้ฟังแล้วลูกโตแล้วนะ
แม่บอกว่าไงไม่ต้องอันนี้เลย
เห็นไหมแม่เขาเตือนแล้วนะ
ก็แม่บอกว่าเอาไอ้เอา
โอ้ยหนักหนักหนัก
โอ้แม่แม่แม่เดี๋ยวผมจัดการเดี๋ยวผมจัดการโอ้นี่นักนี่นัก
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะจะไป
โอเค
ไอ้จะปลดแค่นี้
อ่ะขอเค้กนี้
อ่ะจะเป่าเค้กนี้อ่า คนอะไรก็ไม่รู้จะเป่าเค้ก
อาใจเย็นใจเอาเอาเป่าด้วยกันเอายายทำแล้วยายทำแล้ว
อ่ะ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  เดี๋ยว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 
จะพึ่ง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 
อ่ะ
จะพึ่งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเก็บบ้าน
ใจ
เออเดี๋ยวกันแล้วบัตรนี้จะกิน
ใช่
หมาหน่อยคนนี้อ่ะแพทให้พี่แพทเดี๋ยวนะให้พี่แพทจุดกัน
อ่ะแพทเอา แพทจุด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 พัดระวังนะลูกมันจะนั่นนะลูกนะเออ
กลัวเนาะ อ้าวพัดระวังนะ
เพลงนี้ใส่นี่ของน้อยของเรียกจะเปิ้ลอะไรอ้าว
จุดจุดไหม
จุดใหม่ เต้พูดชัดๆครับลูกพูดช้าๆชัดๆ
เออนั่นอีน้องจะไปจี้มันนะลูก
อ้าว
ค่อยๆ เอาจุดแล้วก็เอาออก โอ้มามานี่
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มานี่
เดี๋ยวยายทำเดี๋ยวยายทำ
เนี่ยจะอีตามเทียนเนี่ย
อันนี้หนูขอต่ออันที่เรายังจุดอะ ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วอันนั้นได้แล้วเอ้าทำไม่ได้เหรอ
ละ
โอ้ไม่ได้ ไฟพอดี น้ำไหลตัว
อืมมันไฟมันดีครับลูก เอาหรือยังอ่ะคุณอ่ะปิดไฟแล้วนะ
อ้าว อ่ะ ปิดไฟ
เอาหรือยังเอาหรือยังปิดตรงนี้ก่อนเอาพี่เปิดพัตเตอร์ร้องยังไงนะ ร้องยังไงนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ร้องยังไงนะร้องยังไงนะ
ร้องเลย
Happy birthday you Happy birthday to you Happy birthday birthday Happy birthday to you อ่ะอีกรอบ Happy birthday
Day to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เอ้ย birthday to you เอาพี่แม็กขอพรก่อนพี่แม็กขอพรก่อนขอขอพรก่อน
พี่ขอขอพรก่อน
นะขอพรก่อนครับ โอ้
เอายัง เอาโอเคยังอ่ะเป่าเป่าเป่าน้องเป่าเป่าน้องเป่าเออเออโอเคเอ้ย
เอาเอาช่วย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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอามามามาอ่ะ
เอาพัตเตอร์เป่าพัตเตอร์เป่าพัตเตอร์เป่าเดี๋ยวพัตเตอร์เป่าเดี๋ยวพัตเตอร์เป่าพัตเตอร์เป่านะ เออครับ
อ้าวเป่าเออนะ
อ้าวแกล้งน้องแน
แพทย์แพทย์กันให้น้อง่กัน
ไม่ต้องแกล้งนะพี่แพท
สองอันขอสอง
อ่ะอ่ะเอาเลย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 
พี่แพทพี่แพทไม่กลัวน้อง
เป่าเลย
เอ้ยเอ้ยเก่ง
โอเคแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เป่าแล้วไงลูกเป่าแล้วไงครับเป่าแล้วไงหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วตัดตัดเค้กตัดเค้กตัดเค้ก
เอากินเค้กดีกว่า กินเค้กดีกว่า
ตัดเค้กตัดเค้กตัดเค้กอ้าว
อ้าวเอาออก
พี่แพทขอบคุณเลยหรือยังครับลูกขอบคุณยายขอบคุณแม่หรือยัง เก่งครับลูกตอนนี้กี่ขวบแล้ว
เก้า
เก้าขวบแล้วเป็นเด็กดีแล้วด้วยนะ
สิบ
เข้าใจไหม
นะคะ
น่ะไม่เข้าใจได้ยังไงอะลูก
แพท
เดี๋ยวยายจะสอน
เก้าขวบแล้วนะ ขอให้หนูเป็นเด็กดี ของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมที่ยายสอนน่ะ
เข้าใจค่ะ
ตั้งใจเรียนหนังสือจะได้เป็นคนเก่ง
อ่ามาเตอร์อยากกินแบบนี้
เรียนหนังสือเก่งๆ เรียนภาษาเก่งๆด้วยนะ
โอ้ยมีมันมีอะไรก็ไม่รู้ตามอยู่อ่ะ
ไหน
มีช็อกโกแลต
เออเออเอาออกกันที่มันบดีเอาออกกันจะไปกิน
เจอแล้วเอาละ เรียบร้อย ดูดูดูอ่ะเต็มที่เด็กๆมันมัน
เรา อ่ะเดี๋ยวเอาอย่างเข้าตัด
มันมันมันยังตัดก่อนหรือเปล่าครับลูก
นี่อยู่พุ่น
มันมีแมลงแมลงอะไรก็ไม่รู้มาด้วย
อ๋อมันไม่ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตัดก่อนพี่พัดเดี๋ยว
โอ้ยมันมีแมลงมาด้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตัดก่อนเดี๋ยวตัดก่อน
อ่ะเดี๋ยวปิดไฟดวงนี้
อ่าครับแม่ครับ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยอย่าแกล้งกันพี่กับน้องแน่
อืม สีขาว
อะไร
อ่ะปิดไฟดวงนั่นกันก็ได้หรือปะ
ครับแม่ครับ อ่าเขาปิดแล้วนะโอเค
เออนั่นนั่นมันคือแมลงไปปุ่น มืดก็
อ่ะได้ครับแม่ครับผมมืดไหม
อ่ากินเทียน
<laughs> บาย
อีแม่บอกแล้วมึงปัดไปก่อนแม่